Hello สวัสดีเย็นๆวันนี้นะคะของวันจันทร์ค่ะ พี่พีมีเรื่องจะมาแจ้งนิดนึงนะคะ ก็คือว่า ช่วงนี้มีน้องๆทักมาในไลน์เยอะมากค่ะ แต่คือว่าด้วยเวลาที่มันแตกต่างกันถึง 12 ชั่วโมงนะคะ กลางวันที่เมืองไทยกลางคืนที่นี่ ก็จะทำให้พี่พิมเป็นการตอบข้อความทางไลน์ช้าไปนะคะ แต่ตื่นมาพี่พิมก็จะตอบตอบตอบน้องทุกคนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งพี่พิมพ์คนที่พิมพ์ภาษาไทยช้ามากค่ะในมือถือค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นข้อเสียอีกข้อหนึ่งแต่พี่พิมพ์จะพยายามทำการตอบกลับทุกอย่างให้ไวที่สุดถามอะไรมาพี่พิมพ์ก็ตอบ และส่วนเรื่องการที่ถามพี่ว่าจะให้พี่ขายสินค้านั้นสินค้านี้ พี่ยังไม่อยากจะขายนะคะ พี่ยังอยากจะมาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ feel แม่ค้ายังไม่มีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เรื่องที่ว่าพี่มีความรู้สึกประทับใจพี่แบบปลื้มมากช่วงนี้ก็คือว่ามีน้องคนหนึ่งเขาอยู่โรงพยาบาลนะคะเขาสอดสายแล้วต้องให้ยาทางน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่ามันมีความรู้สึกเบื่อมากเลยค่ะ ช่วงยาจะต้องเข้าเส้นปวด blah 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 เราก็สงสารน้องเขาน้องเขามาพูดเสร็จ พอดูวิดีโอของพี่พิมพ์หนูก็มีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้ พี่ก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหนูที่ทำให้หนูแบบว่า ช่วยหนูผ่อนคลายตรงนั้นได้ในระยะเวลาที่หนูเจ็บปวดหรือไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย และมีน้องอีกคนนึงเขาก็เพิ่งผ่าตัดหัวสมองมาเขาประสบอุบัติเหตุจากรถอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดีขึ้นตอนนี้เขาก็บอกว่า ก็ดูคลิปพี่พีมบางทีต้องดูหลาย ๆ รอบเพราะว่ามันทำให้หัวสมองเขาลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สงสารเราก็เห็นใจเขาเราบอกน้องคะทุกอย่างมันต้องสู้ต่อไปนะคะ ชีวิตนี้ โอเค สู้ๆนะคะ พี่พิมพ์เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณถึง น้องๆ พี่ๆ ทุกคนที่มา follow ใน Socialcam ครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ 6,000 กว่าเข้าไปแล้วก็ขอขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มีอะไรดีๆ จะนำเสนอ เมลีขี้เมาเวลาไหนอยากจะถ่ายวิดีโอตอนบ้าๆฮาๆก็จะถ่ายโพสต์ไปนะคะ เพราะว่าใน Socialcam ของ KAREN PEEM นี้จะไม่มีอะไรที่เป็นแบบว่า มีทั้งสาระและก็ไม่มีสาระ มีทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดีผสมกันไปค่ะ เพราะเราคือมนุษย์คนหนึ่งนะคะ มันจะดีทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม โอเคนะคะ และอย่าลืมเจอกันเมืองไทยวันที่ 26 มีนาคมนี้นะคะ ใครอยากเจอ KAREN PEEM ตัวจริง ๆ ตัวเป็นๆที่สนามบินได้เลยค่ะล้อเล่นค่ะ ไม่ต้องไปถึงนู่นหรอกค่ะ โอเคนะคะ เจอกันตามห้องตามห้างร้านอาหารโรงหนังที่ไหน ข้างถนน ทักค่ะอันนี้พี่พิมพ์ใช่ไหม blah blah โอเคนะคะ Nice to meet you guys. Have a good day in Thailand นะคะ บ๊ายบาย.